เอาบัดที่นี่เจ๊ตู่ขอเลข รัฐบาลไทยให้กับเจ๊อุบล เจ๊อุบล เพิ่นบูชาองค์ปู่องค์ย่า อ่าว่าแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็ได้โอนตังมาสองร้อยเจ๊ตู่ไหว้ปู่ไหว้ย่าเด้อค่ะ เจ๊ตู่ก็ได้จัดขึ้นไหว้นำกันนี่ล่ะคุณอุบลเอ้ยเพราะว่างบเฮามันก็บ่หลายก็เลยได้ใส่นำกันเนาะค่ะเนาะจ้ะ ไหว้ไปนำกันแล้วก็เลยมาตั้งธูปไว้นี่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ได้มาก็คือ เจ็ดหก อ่าบ่แม่นสิเป็นหกหกบ่พี่น้องเจ็ดหกหกบ่ฮึ คือแม่นหกหกเจ็ดหรือแม่นเก้าเก้าเจ็ดอีกซะบ่เนาะบัดนี้เอ้า จังใดจังหนึ่งก็ค่อยลุ้นโตที่สามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะจ้า อันนี้เป็นสายบุญทั้งในกลุ่มของเจตู่เพิ่นฝากให้บูชาองค์ปู่ไว้ให้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันศีลวันพระมื้อนี้ก็ได้ได้ทำพิธี ไหว้ขอโชคขอหมาน ขอเงินตาขอเงินยายขอเงินปู่เงินย่าเงินพ่อเงินแม่ ขอให้มรดกขอเงินใต้บาดาล แต่อดีตแต่ชาติเอาขึ้นมาใส่ปัจจุบันแต่ชาติเด้อองค์พ่อองค์แม่เอ้ยองค์ปู่องค์ย่าอ่าจงซอยลูกซอยหลาน สุผู้สุท่านสุผู้สุคนซอยลูกซอยหลานเด้อพ่อเอ้ย หกอีหลีพี่น้องเจ็ดหกหกหรือว่าเก้าเก้า เจ็ด หรือว่าหกหกเจ็ดอ่าพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยเด้อ อย่าบอกว่า มา กับเขาไล่วันเด้อขออันตัวนี้นี่ขอรัฐบาลไทยเด้นี่ พุ่น รวยรวยกันสุผู้สุคนจ้ะ โชคโชคมันหมานเด้พี่น้องโชคโชคมันหมานค่ะรวยรวยรวย จะเป็นดวงของเจ๊อุบลเจ๊อุบล เพิ่นให้กราบให้ไหว้ให้มื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้จัดเต็มให้เนี่ยรายชื่อของเพิ่น เป็นอีหยังล่ะนี่พี่น้อง